สวัสดีครับพี่น้องอ่านะครับพบพ้อกันกับบอนัทอีกแล้ว นะครับ มามื้อนี้บอนัทสิพาไปเที่ยวไสเพิ่นว่า นะครับ สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆทุกท่านนะครับ ผ่านหน้าจอ Facebook นะครับไปครับพี่น้องไปเที่ยวกันไป
อ่ะไปต่อครับพี่น้อง ไปพี่น้องบานัดจะพาไปเบิ่งเขาเฮ็ดหยังกัน นะครับ ช่วงนี้น้ำทะเล ลดนะครับ นู้นพี่น้องเห็นบ่พุ่นนะคน นะครับเพิ่นเก็บอีหยังกัน เต็มเลยครับคนเยอะมาก นะคนลงไปเก็บ นะครับคาดว่าน่าจะเป็นเก็บ หอย แต่ว่าบ่ฮู้หอยอีหยังเนาะพี่น้อง นะครับพุ่นนะ โอ้ น้ำทะเลลงหลายแฮงพี่น้อง นะครับ นู่น เห็นหิน นะครับ พาพี่น้องมาเปลี่ยนบรรยากาศครับ ลมแห้ง ลมดันมึกดันกล้องคอย นะครับ ลมแห้งลมแห้งครับพี่น้อง นะครับ อันใส่เสียง ไป ธรรมชาติบ่ได้ครับลมมันแห้งน่าจะบ่ได้ยินนะครับบ่นั้นเลยพากเอาไม้ นะครับ เป็นพี่น้องพุ่น นะครับไกลๆนู่นก็จะเป็นเรือนะครับ ตรงนี้พิกัดนะครับเป็น อ่าเขาเรียกอะไรสะพานก่อลอย นะครับสะพานข้ามก่อลอย นะครับศรีราชา นะครับ ผู้ใดใกล้ๆก็มาเบิ่งเอาครับพี่น้อง